สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศที่ไร่ที่สวนอีกนะคะ เอฟ ซี นี่ วันนี้อากาศร้อนกว่าเมื่อวานนะคะเนี่ย วันนี้ก็ขึ้นมา พ่นยาอีกนะคะยังไม่เสร็จ ครึ่งวันเราก็กลับ แต่ไม่รู้พ่อน้องก้อยไปไหนแล้วไปแอบพักหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะอยู่ตรงนู้นนี่พ่อน้องก้อย นี่ค่ะสวนมัน ของน้าสาว อากาศร้อนมากนะคะ เอฟ ซี ไปค่ะไปเดินชมบรรยากาศ โอ้ หลังผึ้งยังไม่ไปเลย เนี่ย ใหญ่กว่าเดิม นี่ค่ะ อืมใหญ่กว่าเดิมหลังผึ้ง โอ้ มันน่าจะมาอยู่ถาวร ไปค่ะไปเดินชมบรรยากาศ เรื่อยๆ พ่อน้องก้อยอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า โอ้ ฝั่งทางนู้นก็นู่น มาพ่นยา มีเพลงฟังด้วย บรรยากาศดี ได้ฟังเพลง นี่ ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ไปดูพ่อน้องก้อยอยู่ไหนเนาะ โอ้พ่อน้องก้อยไป นั่งพักอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า ตอนเที่ยงเราก็กลับ ไปเกี่ยวข้าว ไร่ ยังไม่เสร็จนะคะ ไม่มาต่อยพ่อมาต่อยปานนี้เกี่ยวโลแล้ว นี่กับยาย สามคน พ่อน้องก้อยก็มาพ่นยา โอ้อากาศวันนี้ทำไมร้อนจังเลย พ่อน้องก้อยมาแอบหลับหรือเปล่า เราไปจอบจอบดูนะคะ เอฟ ซี โอ้ไม่เจอ ดูพ่อน้องก้อยหายไปไหน นี่ ไม่เจอใครเลย เฮ้ยมานั่งพักอยู่เถียง เย็นดี นี่ ดอกสีเหลืองๆนี่เขาเรียกว่าหมากบวบ อากาศร้อนมากๆนะคะ เอฟ ซี นั่งรอพ่อน้องก้อย อยู่ที่เถียง มานั่งเป็นกำลังใจ อากาศร้อน นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้ ลมมาแล้วเย็นมากเลย นี่ นี่นั่นไงพ่อน้องก้อยมาแล้ว ว่าจะมาจอบจอบดู พ่อน้องก้อยแอบนอน วันนี้ก็อากาศร้อนเหมือนเดิม เสียงเดินมากรุบกรุบกรุบ เหมือนเสียงม้าเลยกรุบกรุบกรุบ เมื่อคืนนี้พ่อน้องก้อยก็ไปไต่เขียดนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้พัก ได้ไม่เยอะ มาอยู่ที่เถียงบรรยากาศดี เย็น น่านอน ลมวอยวอย ลมพัดเย็นดี นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ